สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่รอดเติ้ลธนพล โทษจำคุก 1 ปี คดีนี้ วันที่ 19 ตุลาคมรายงานข่าวระบุว่าเติ้ลธนพลศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์จำคุก 1 ปี ไม่รอลงอาญาคดีลอบใช้ไฟหลวง จากกรณีที่พนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโจทยื่นฟ้องเติ้ลธนพล นักแสดงชื่อดังในข้อหาลักทรัพย์หลังขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาร์แคร์ โดยศาลได้มีการตัดสินให้จำคุกเติ้ลธนพลเป็นเวลา 5 ปี โดยไม่รอลงอาญา แต่เนื่องจากยอมรับสารภาพจึงลดให้เหลือ 2 ปี 6 เดือน ต่อมาศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินลดโทษเหลือจำคุก 1 ปีไม่รอลงอาญา และล่าสุดวันที่ 19 ตุลาคมศาลฎีกาได้มีการอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ โดยยืนยันตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุก 1 ปี โดยไม่รอลงอาญา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก viralfeedpro.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ